<chuckles> อุ๊ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนสอบสองคนเลยหนึ่งในนั้นคือกู
สองคน ขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> กดสู้ๆทันไหมเมื่อกี้
ไม่ทัน ไม่เคยทันเลย
จริงนายไม่เคยให้กำลังใจเราเลยท่านขี่
อร่อยนัก สู้ๆ ไม่ใช่
ไหนๆก็เป็นตาสองของผมนะผมจะกดแบนเป็นตัวละครที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน
ห้าวิ บอกเร็วๆ จะได้ช่วยแบด
ลีโอ
กดภายน้ำเลย <chuckles>
อะไรวะชีวิตคือเอาจริงๆนะ
ต้องเดินตามหาความฝัน
ตอนแรกกูจะซื้อนักบวชหญิงนะพอกูรู้สึกว่าในแรงมาโดนแบนบ่อยเกินไปจนรู้สึกว่าเออกูไม่ซื้อก็ได้ไอ้นักบวชหญิง
<chuckles>
ชีวิตโหดร้ายนี่จังยังเป็นสาวน้อยสาวน้อยคาวาอี้เฮ้ยเป็นทนายดีกว่าเป็นทนาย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 เสื้อแดง
ทนายเสื้อแดง
อืมดุหมกดิคือ
ถ้าเป็นเสื้อสีอื่นนี่เป็นทนายได้ไหม
เมื่อไหร่จะมี skin ทนาย กูอยากได้ skin ทนายหล่อๆมันมีไหมวะที่ไม่ใช่ไลท์ยังกับมี
เป็น แอล
แอลมันไม่ใช่ทนายดิคือใครก็ไม่รู้
<chuckles>
แอลดีน่าจะนักโทษปะบุคลิกน่าจะได้อยู่
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้อะตัตตะละลาเหี้ยอะไรวะเนี่ยเป็นไรวะ
<chuckles> อะไร <chuckles> ตั้งแต่มือโดนจำเป็นชื่อเพลงมือที่สามไปก็เพี้ยนไปเลยนะเรา
เขินข้าน้อยโสคนตาย
<chuckles> จำชั่วชีวิตเลยนะตอนนี้ <chuckles> เดี๋ยวสองสามปีมาร้องใหม่ <chuckles> อุ๊ย
โลกใบนี้
<chuckles> เห็นแล้ว
<laughs> ครับ
ปั่นเลย กลางสะพานเลย
ฮันเตอร์เป็นปุโรหิต
อ่ะเหรอ
ใช่
ไฟแรงอะดิ
มันยืนนิ่งเลยมันรอดูว่าเครื่องจะปั่นทางไหนอยู่โอเคมันไปทางนั้นละ
เดี๋ยว
ไม่ได้กินฉันหรอก
ยันเดินมาทางเดียวปะเอ้า
เป็นไรวะ
คุณนึกว่ามันเห็นแล้ว ตัวละครเห็นหันตาม ไม่เห็นเลยเนี่ย
อ้าวมาไล่ใครอยู่วะ
<chuckles> ไม่รู้ <chuckles>
อ๋อมาไล่นั่นอยู่ไอใครวะน่าจะเป็นนักจิตวิทยาคิดว่านะ
ตรงนั้น ตรงนั้นไม่ใช่มีแค่กูเหรอ
เห็นเงาแล้วดูไม่ออก คือมันไม่คือทรงผมคล้ายๆกันนะนักจิตวิทยากับแม่มดสาว
แม่มดสาวเขามีสเกลเตอร์พี่
เฮ้ย เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
It's over nine thousand
Over nine thousand เฮ้ยอ๋อลืมไปว่าแชร์ damage ไม่เป็นไรนะทุกคน
อุ้ย มันเปลี่ยนไม่ได้
คีย์มึงเป็นหมอดิชิลอยู่แล้วดิ โอ้ไม่ทั้งหมอไม่ทั้งนักจิตวิทยาโหแชร์ damage กระจุยกระจายชิวๆเลย
แย่ว่ะ <laughs> หันกดมาเหนื่อยแน่
ดูสิเลื่อน
แต่ไม่มีใครไปแชร์ให้นางเลยตอนนี้
จะถึงจะถึงจะถึง อ้าว ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องอ่ะเนี่ย ดิสเครดิตผมมาเนี่ย
อีเด็กจังไม่พูดบอลเองกดโชว์ด้วย
ไม่ ไม่ ไม่จิ้มเข็มให้คุณแล้ว
ใจเย็นครับคุณ ผมก็แค่กดผิดเฉย
เครื่องมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปปั่นแล้วมาปั่นเครื่องนี้
ก็ผมไม่อยากปั่นเครื่องกับคนอื่น
อืม
ที่ไม่ใช่คุณ
เกิดได้ไม่ถึงสิบวิผมก็มาปั่นเครื่องนี้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น แหมไปเอาเขาพูดจากแชทโลกมาใช้เฉยแล้วเราอ่ะ
<laughs> เอา เดินมาเจอกันเฉย
เอาเป็นว่า อุ้ย ตึงยังเลยวะไอ้นั่นมันจุกนานมากเลยนะ
สามเครื่องก็ปั่นด้วยกันเลยก็ได้
ไอ้นักจิตวิทยา เออ โอ้ยมันมีจะมีเครื่องช็อตช่างมันแล้วกัน เฮ้ย จู่ล้มเลย
เขาจะล้มมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีคนไม่คนไม่มีคนเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับน้องไง
เปลี่ยนแล้วก็น่าจะโดนไอ้นี่อยู่ดีถ้าต้องแชร์สามคนถึงจะรอด
ทำไมเขาอยู่ใกล้เราอ่ะทีมาช่วยหน่อยกลัว
ช่วยปั่นหรือช่วยเขา
ช่วยใครก็ได้ช่วยเขาก็ได้
ช่วยเขาดีกว่า
เออฝากไว้คี ฉันเชื่อใจนายนะ เอาให้ฉัน เอาให้ฉันพุ่งสู่กระวาง เออ เออหนึ่งคลิป เออสวยสวยสวย
<laughs> ไม่ต่างจากปั่นหน้าฮันเท่าไหร่ นักจิตวิทยาล้มเดี๋ยวล้มเตรียมล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮีนก่อน ฮีนไม่ได้แป๊บนึง
ล้มไปแล้วหนึ่ง โอ้
สวยครับ
จัดไปดี
<laughs> ทำไมอยู่ๆก็มีหน้าขึ้นมาจัดไปดิ
ตรงไหนว่าตัว <laughs> จัดไปเลยดี จัดไปเลยดิกราฟ
มาช่วยเปิดประตูหน่อยพี่ชาย
อ๋อโดนตี ฉันโดนตี
เอ้าเขาไม่มีตาแดงอย่างนั้นหรือ
ไม่ฉันโดนแชร์ดาบิส
เปิดจะได้ละ
ประตูไหนอ๋อประตูนั้นเหรอ
นั่นเขาอยู่ฝั่งนี้นะพี่
กำลังวิ่งไป
วาร์ปมาวาร์ปมา วาร์ปมาฝั่งนี้ มันวาร์ปมาหน้าประตูผม ระวังด้วย
โอ้ยไปช่วยช่วยนักจิตวิทยาทำหรือวะ
อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
เอาแล้ว
ไป
ตามันแดง แล้วผมย้ายนักจิตวิทยา โอ้โห ผมไล่ทนายดีกว่า
<laughs>
คุ้มกว่าเยอะ
ใจเยอะแล้วนะ ขอบคุณนะครับผมไปแล้ว <laughs> ฉันอ่ะคือทนายยังไงล่ะ
วาร์ปอีกรอบวาร์ปอีกรอบ
ทนายที่แท้จริงนะ
มีไหม วูบ
ทนายที่แท้จริงนะ เขามาไม่ทันแล้วหรอก
เห็นเราก็กังวลอยู่นะ เราก็นั่งดูหน้าดูหลังอยู่ เอ๊ะ มีลีลาด้วย
<laughs> เย้ ฉันชนะแล้วฉันขึ้นกวางแล้ว